จากอีซักไปสู่ฮูโก้ เอกิติเก้ครับทำไมอยู่ๆลิเวอร์พูลถึงเบนเป้าหมายไปหาเอกิติเก้เขาคนนี้มีดียังไง มาเจาะสาเหตุว่าทำไมทำไมหงแดงถึงเลือกผู้ชายคนนี้มาเป็นหัวหอกคนใหม่ของทีม ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในเกมเองละเลงข่าวครับ เรียกว่าเป็นตลาดซัมเมอร์ที่เดือดสุดๆ ในตำแหน่งกองหน้านะครับ หลายๆทีมก็ยังขาดตำแหน่งนี้กันอยู่ รวมถึงลิเวอร์พูลเองด้วยนะครับ ที่ตำแหน่งนี้ถือเป็น priority แรกๆ ในการเสริมทัพตลาดซัมเมอร์หนนี้ ก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าพวกเขาจะให้ความสนใจในตัวอเล็กซานเดอร์อิซักมาเป็น choice แรก แต่จู่ๆเมื่อวานครับ ก็มีข่าวออกมาจากนักข่าว tier หนึ่งอย่างเดวิดออนสตีนว่าพวกเขาได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับฮูโก้เอกิติเก้ศูนย์หน้าเนื้อหอมจากแฟรงก์เฟิร์ตเป็นที่เรียบร้อยลิเวอร์พูลเบนหาเอกิติเก้เพราะอะไรสไตล์การเล่นของเขาเป็นแบบไหน เริ่มกันเลยครับสไตล์ของเอกิติเก้ เอกิติเก้นั้นเป็นกองหน้าดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสาม ปีครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยถูกคาดหวังให้เป็น new อองรี จากผลงานอันร้อนแรงตอนที่อยู่กับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในบุนเดสลีกาเยอรมันซีซั่นที่ผ่านมา ฟอร์มซีซั่นที่แล้วเนี่ยสุดยอดนะครับ ลงสนาม สี่สิบแปด นัดทำไป ยี่สิบสอง ประตูกับ สิบสอง แอสซิสต์ แต่ถ้ามองให้ลึกถึงสไตล์และจุดแข็งที่เขามีอยู่ลิเวอร์พูลในยุคสล็อตอาจมองเห็นบางอย่างที่เราไม่เห็นก็ได้ในตัวเด็กคนนี้ครับ เอากันที่ภาพรวมก่อนเลยนะครับ เอกิติเก้เป็นกองหน้าที่สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตร แต่ไม่ได้เล่นเป็นหน้าเป้าตัวชนเหมือนกองหน้ารุ่นเก่าๆ เขาเป็นกองหน้าสมัยใหม่ที่มีความหลากหลาย เคลื่อนที่ได้กว้าง ลากบอลขึ้นเองได้ดี และเล่นได้ทั้งตรงกลางที่เป็นตำแหน่งหน้าเป้า และทางออกทางฝั่งซ้ายก็ทำได้เช่นเดียวกัน จะเห็นเลยว่าเขาชอบดึงตัวเองออกจากกรอบเขตโทษครับ เพื่อดึงเซนเตอร์ของฝั่งตรงข้ามตามออกมา แล้วเปิดพื้นที่มิดฟิลด์หรือว่าปีกเติมเข้าไปยิง ซึ่งเป็นรูปแบบการเล่นที่ออกไปทางเชื่อมเกมมากกว่าการเป็น target man แบบดั้งเดิมนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสื่อดังอย่าง The Atlantic เคยวิเคราะห์เอาไว้ว่าที่เอกิติเก้กลายเป็นศูนย์หน้าเนื้อหอมในปีนี้ ก็เพราะระบบของแฟรงก์เฟิร์ตของดีโน่ท็อปโมเลอร์ดันมีสไตล์การเล่นที่ตรงกันกับตัวของเอกิติเก้นั่นเองครับ คือการเน้นการโต้กลับเร็ว ซึ่งตัวเอกิติเก้ก็เป็นนักเตะที่ชอบวิ่งฉีกแนวรับอยู่แล้ว ให้บอกตามตรงนะครับสไตล์การเล่นของเขาก็เหมือนกับอเล็กซานเดอร์อีซักที่ลิเวอร์พูลสนใจเป็น target แรกนั่นแหละครับ นอกจากนี้ครับตัวเอกิติเก้ยังมีส่วนร่วมกับบอล direct ของแฟรงก์เฟิร์ตเป็นอย่างมาก เพราะนอกจากจะลากไปยิงเองได้แล้วเนี่ยเขายังเป็นคนพักบอลในแดนหน้าก็ได้ โดยเขาถนัดเท้าขวานะครับ แต่จุดเด่นที่ชัดเจนของเขาคือการวิ่งเล่นกับพื้นที่ที่ทำได้ดีมากๆ โดยเฉพาะเวลาเล่นกับทีมที่มีแนวทางการครองบอลหรือว่าบุกเข้าใส่ เขาจะหาช่องในแนวรับของคู่แข่งเก่งมากครับ เขามักจะขยับไปอยู่ในตำแหน่งที่กองหลังมองไม่เห็น แล้วก็อาศัยจังหวะเร่งสปีดทะลุแนวรับได้แบบเฉียบขาด เพราะถึงแม้ว่าเขาจะสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร แต่ก็มีสปีดต้นที่ดีมาก และจังหวะการเปลี่ยนความเร็วแบบกระทันหันของเขาเนี่ยก็จัดว่าอันตรายสุดๆครับ อีกทั้งนะครับหนึ่งในจุดเด่นของเอกิติเก้คือการมี first touch ที่นุ่มนวล การจับบอลแรกแล้วสามารถหมุนหนีแนวรับได้เลย หรือพลิกบอลเพื่อเลี้ยงต่อ ก็ถือว่าทำได้อย่างเป็นธรรมชาติ นอกจากนี้ครับเขาจะมีความพลิ้วและคล่องพอตัวเลยทีเดียว เมื่อคุณเทียบกับความสูงของเขา เอกิติเก้มักชอบใช้เทคนิคเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นการตอกส้นการไขว้หรือว่าการล็อกหลบเพื่อสร้างพื้นที่ในการเล่นเอง ถือว่าเป็นกองหน้าที่ไปกับบอลได้ดีครับ ไม่ใช่ประเภทที่รอบอลมาให้จบสกอร์อย่างเดียว จะทำแอสซิสต์ให้เพื่อนก็ทำได้ จนทอมแฮร์ริสนักวิเคราะห์จาก The Atlantic ชื่นชมเขาว่า ตอนที่ผมได้เห็นเอกิติเก้เล่นฟุตบอล มันคือช่วงเวลาที่ผมมีความสุขมาก เขาเล่นอย่างอิสระในแนวรุก เชื่อเถอะว่าไม่มีใครคาดหวังว่ากองหน้าร่างโยงแบบเขาจะเคลื่อนที่ไปกับบอลได้ดีขนาดนี้แน่นอนสถิติโดยรวมในซีซั่นที่ผ่านมาครับเขามีโอกาสยิง หนึ่ง ร้อยสิบเจ็ด ครั้ง เข้ากรอบ สี่สิบแปด ครั้ง ค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ได้มา สิบห้า ประตู และมีค่า เอ็กซ์ เอ หรือว่าโอกาสในจังหวะที่ควรจะแอสซิสต์ได้อยู่ที่ ห้าจุดสามเก้า แต่เขาทำไป แปด แอสซิสต์ จ่ายบอลสำเร็จ เจ็ดสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ สไตล์ของเขาเนี่ยอาจพอเปรียบเทียบได้กับดาร์วิน นูเยสในเวอร์ชันที่คมกว่าในจังหวะสุดท้าย และไปกับบอลได้ดีกว่า รวมถึงเล่นร่วมกับเพื่อนได้ดีกว่า เพราะเอกิติเก้นั้นไม่ใช่ตัวที่จับบอลแรก แล้วหายไปเหมือนที่ดาร์วินมักเจอเสียงวิจารณ์ครับ เอกิติเก้มักจะชอบเล่นชิ่งเร็ว หนึ่งสอง กับเพื่อน แล้วมีความเป็นทีมเวิร์คค่อนข้างสูงครับ แล้วก็ชอบเชื่อมเกมด้วยการถอยต่ำแบบ false nine เป็นบางครั้งบางคราว และถ้าเรามองเรื่องสถิติก็ยิ่งตอกย้ำนะครับว่าปีล่าสุดเนี่ยเขาโหดจริงๆครับ เขามีค่า เอ็กซ์ จี กับ เอ็กซ์ เอ รวมกันสูงที่สุดในบุนเดสลีกาคือ ยี่สิบหกจุดหกหนึ่ง ครับ นั่นหมายถึงว่าเขาสร้างโอกาสยิงและแอสซิสต์ในระดับที่สูงมากๆ พูดง่ายๆก็คือมีส่วนร่วมกับประตูเยอะมากจริงๆครับ ไม่ใช่แค่สถิติที่หลอกตา และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมทำไมทีมใหญ่ในยุโรปถึงรุมจีบกันเป็นแถว ส่วนในเกมรับหรือว่าการ pressing ครับ เอกิติเก้ไม่ได้เป็นพวก pressing หนักๆ แบบที่ฟิมิโนสมัยรุ่งๆทำนะครับ แต่ว่าเขาจะมีจังหวะที่สามารถกดดันแนวรับคู่แข่งได้เมื่อเห็นโอกาส เหมือนกับว่าเขารู้ดีว่าควรจะวิ่งไปปิดมุมตอนไหน หรือวิ่งดักทางการส่งบอลของคู่แข่งยังไง ก็ถือว่าในแง่ของการ pressing ก็มี sense เรื่องเกมรับในระดับหนึ่งครับ ไม่ใช่ปล่อยให้เพื่อนร่วมทีมทำงานหนักอยู่ฝั่งเดียว เอาง่ายๆคือไม่ได้เป็นภาระในแดนบนแหละครับ อีกหนึ่งประเด็นสำคัญคือเขาเป็นนักเตะที่ยังสามารถต่อยอดและพัฒนาได้อีกเยอะนะครับ อายุเพิ่งจะ ยี่สิบสาม ปี และมีพื้นฐานการเล่นที่ยอดเยี่ยม รวมถึงรูปร่างที่พร้อมจะถูกปั้นต่อให้กลายเป็นหัวหอกที่ครบเครื่องที่มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้เอกิติเก้ยังสามารถเล่นในแผนกองหน้า สอง ตัว หรือขยับไปเล่นด้านข้างในระบบ สี่ สาม สาม ก็ได้ ซึ่งในระบบเกมรุกของชล็อตที่ต้องการความยืดหยุ่นสูงๆเนี่ยเอกิติเก้เป็นชิ้นส่วนที่เติมเต็มได้แน่นอน เพราะไม่จำเป็นต้องเป็นกองหน้าที่อยู่ในกรอบอยู่ตลอดเวลา แต่สามารถวิ่งเชื่อมกับปีกวิ่งออกมารับบอลแล้วก็ดึงให้ตัวรุกด้านหลังวิ่งเติมเข้าไปในกรอบเขตโทษได้ เรียกได้ว่าเป็นกองหน้าที่ค่อนข้างอเนกประสงค์แถมยังคิดเร็วทำเร็ว และเหมาะกับเกมที่ใช้การ pressing และจังหวะสวนกลับอย่างมีแบบแผน อย่างไรก็ดีครับตัวเอกิติเก้ก็อาจมีข้อเสียอยู่บ้างในบางจังหวะในวิธีการเล่นของเขานั่นแหละครับเขาเนี่ยชอบที่จะฝืนยิงเองบ่อยครั้งทั้งที่ควรจะจ่ายให้เพื่อนร่วมทีมที่ดูจะมีโอกาสได้มากกว่า ตรงนี้ก็สะท้อนจากสถิติการยิงตรงกรอบของเขานะครับที่มันไม่ได้ถึงครึ่งในโอกาสยิงทั้งหมด ความแม่นยำในการยิงประตูของเขาเนี่ยเมื่อคิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ซึ่งก็ถือว่ายังน้อยมากเมื่อเทียบกับกองหน้าระดับท็อปคนอื่นๆในยุโรปว่ากันตรงๆ คือเขาอาจจะไม่ใช่คนที่เราสามารถส่งลงไปแล้วจะยิงแน่ๆในทุกนัด แต่สิ่งที่เขามีคือ potential และสไตล์การเล่นที่สอดคล้องกับทิศทางลิเวอร์พูลครับ และถ้าได้โค้ชที่เชื่อในเขาจริงๆ พร้อมระบบที่สามารถสนับสนุนให้เขาเติบโตได้มากขึ้น ผมว่าเอกิติเก้ก็อาจเป็นการเซ็นสัญญาระยะยาวที่ชาญฉลาดครับ ทีนี้พูดถึงสไตล์ของเขากันไปพอสมควรนะครับ เรามาพูดกันต่อดีกว่าว่าเขาจะเหมาะกับลิเวอร์พูลอย่างไร หรือจริงๆแล้วลิเวอร์พูลต้องการศูนย์หน้าแบบไหน ประเด็นถัดมาครับกองหน้าในสเปคของหงแดง หงแดงในมือของอาร์เนอร์เนี่ยมักจะเน้นการครองบอลเป็นหลักนะครับ ใช้การเคลื่อนบอลอย่างมีแบบแผน การขึ้นเกมจากหลังไปหน้าแบบบิวอัพขึ้นมา เพื่อควบคุมจังหวะ และสิ่งที่เขาต้องการจากกองหน้าตัวเป้า ไม่ใช่แค่คนที่ยิงประตูได้เยอะ แต่ต้องเป็นแกนกลางของเกมรุกที่เชื่อมเกมเก่ง พักบอลดี เล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างลื่นไหล และเข้าใจ dynamic ของการเล่นแบบครอบครองบอลครับถามว่ากองหน้าที่มีอยู่ตอนนี้ในทีมลิเวอร์พูลเนี่ยตอบโจทย์แค่ไหน โอเค ดาร์วิน นูนเยสนั้นมีพลัง มีสปีด มีความดุดัน แต่ยังขาดความเฉียบคม และการตัดสินใจในพื้นที่สุดท้ายที่ยังไม่ดีพอ แบบที่แฟนๆ เองก็บ่นอยู่ตลอดนะครับ ขณะที่โคดี้กักโปแม้ว่าจะมีเทคนิคและการเชื่อมเกมที่ดี แต่ก็ยังขาดความเฉียบคมในฐานะตัวจบสกอร์ และก็เหมาะจะเล่นเป็นตัวริมเส้นฝั่งซ้ายซะมากกว่า ดังนั้นสิ่งที่ลิเวอร์พูลของสล็อตต้องการจริงๆ ก็คือกองหน้าสไตล์ Modern Complete Forward ครับ ที่ไม่ได้เป็นคนแค่ยืนรอค้ำแต่เป็นกองหน้าที่สามารถสลับบทบาทได้หลากหลายในหนึ่งเกม ยืนต่ำลงมาเล่น false nine ได้ ทางออกด้านข้างเพื่อสร้างความหลากหลายได้ ที่สำคัญก็ต้องมีเทคนิคดี พักบอลเก่งเคลื่อนที่ฉลาด และเข้าใจจังหวะของทีมได้ดีพอสมควร เพื่อช่วยให้เกมรุกนั้นไหลลื่นตามที่อาร์เนสล็อตต้องการ อีกสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือช่วงอายุของนักเตะครับสล็อตต้องการสร้างทีมระยะยาว ดังนั้นการเลือกกองหน้าที่อายุยังไม่ถึง ยี่สิบห้า ปี รวมถึงมีศักยภาพในการพัฒนา มีเทคนิค และก็ attitude ที่ดี ก็ดูจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆ ที่น่าจะมาปั้นต่อได้ในระยะยาวนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีประเด็นในเรื่องของความยืดหยุ่นในแผนการเล่นด้วยชล็อตเนี่ยเป็นโค้ชที่ชอบปรับระบบเกมตามคู่แข่ง กองหน้าที่เขาใช้งานต้องสามารถยืดหยุ่นต่อระบบได้ ไม่ว่าจะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือว่า สี่ สาม สาม ก็ตาม นักเตะเนี่ยต้องเข้าใจบทบาทของตัวเอง และคนรอบข้างในแต่ละระบบ และเล่นให้เข้ากับทิศทางของทีมได้ เพราะฉะนั้นครับถ้าจะตอบว่าลิเวอร์พูลของชล็อตต้องการกองหน้าแบบไหนคำตอบก็คือต้องเป็นกองหน้าที่เล่นบอลกับเพื่อนได้ดี ฉลาด มีเทคนิค เล่นแบบมีส่วนร่วมกับทีม ไม่ใช่ยืนรอจบสกอร์เพียงอย่างเดียว และรวมถึงการมีศักยภาพที่จะพัฒนาให้กลายเป็นแกนหลักในระยะยาวได้ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือโปรไฟล์ที่ทำให้ชื่อของอูโกเอกิติเก้เริ่มถูกพูดถึงอย่างจริงจังณเวลานี้ และเขาจะเหมาะกับลิเวอร์พูลยังไงเนี่ยนะครับ ผมว่าเราไปต่อกันที่ประเด็นถัดไปเลยเอกิติเก้เหมาะไหมกับหงส์แดง ถ้าเรามองให้ลึกถึงโครงสร้างของลิเวอร์พูลในยุคใหม่ภายใต้การคุมทัพของอาร์เนสล็อตสิ่งแรกที่ต้องเข้าใจก่อนเลยก็คือระบบของเขานั้นจะเน้นความยืดหยุ่นในแนวรุกครับ จังหวะต่อบอลสั้นแบบควบคุมเกมได้มากขึ้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็น การใช้พื้นที่อย่างชาญฉลาดก็เป็นสิ่งที่ควรจะทำโดยเฉพาะในฝั่งของกองหน้าที่ต้องเล่นได้มากกว่าการยิงประตูเพียงอย่างเดียวพูดง่ายๆคือไม่ใช่แค่ขอแค่มีคนจบสกอร์นะครับ แต่ว่าต้องเป็นกองหน้าที่เชื่อมเกม เป็นตัวทำทางตัวถ่างพื้นที่ และตัวดึงแนวรับอีกฝั่งให้เสียสมดุลไปพร้อม ๆ กัน ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยกองหน้าในสไตล์นี้ก็เป็นกองหน้าใน modern football อยู่แล้วนะครับ เราจะเห็นว่ากองหน้าหลายคนเนี่ยก็จะต้องทำแบบนี้ได้ เหมือนที่ชาเปโดทำได้นะครับ เหมือนที่หลาย ๆ คนทำได้นะครับ ก็แม้กระทั่งแฮร์รี่เคนเองก็ยังทำแบบนี้เลยนะเวลานี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะมาพูดกันว่าเอกิติเก้เหมาะกับลิเวอร์พูลในยุคของอาร์เนสล็อตแค่ไหนเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอเคว่าเขาเนี่ยน่าจะไม่ใช่คำตอบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็มีส่วนที่น่าสนใจมากๆในตลาดณเวลานี้ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ ต้องเข้าใจก่อนว่าในระบบของสล็อตที่เน้นการครองบอลเป็นหลักการขึ้นเกมอย่างมีระเบียบวินัย และการหาพื้นที่จู่โจมจากการขยับของแนวรุกเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการจากกองหน้าก็คือกองหน้าที่สามารถไปกับบอลได้ดีบิวอัพได้มีความคล่องตัวในการหาพื้นที่ต่างๆ แล้วก็สามารถดึงตัวประกบถูกไหมครับ ซึ่งเอกิติเก้เนี่ยก็มีบางคุณสมบัติที่น่าสนใจ แล้วอาจต่อยอดได้ อย่างหนึ่งเลยคือการวิ่งทะลุช่องเล่นกับไลน์เอกิติเก้ก็เป็นกองหน้าที่ชอบเล่นในลักษณะนี้นะครับใช้พื้นที่ half space เป็น เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นมากกว่าศูนย์หน้าตัวปักหลักแบบคลาสสิกเขาไม่ใช่ผู้ที่ยืนชนกับเซนเตอร์ตลอดทั้งเกม แต่มักจะขยับตำแหน่งมารับบอลหรือวิ่งทำทางไปหลังลายแนวรับคู่แข่ง ซึ่งสิ่งนี้ก็ตรงกับความต้องการของอาร์เนสล็อตที่เน้นการเล่นบอลทะลุแนวรับหลังจากครองบอลได้ในแดนที่ สอง และการที่เขาเนี่ยเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในแนวรุกนี่แหละครับคือสิ่งที่ตรงใจกับอาร์เนสล็อตมากที่สุด เพราะสไตล์ของลิเวอร์พูลกับระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือ สี่ สาม สาม ที่เขาชอบใช้เนี่ยมันต้องการคนที่สามารถหมุนเวียนกันในแดนหน้าได้อย่างไหลลื่น เอกิติเก้มีการเคลื่อนที่แบบนั้น และเขาสามารถวิ่ง speed เต็มพิกัดได้ด้วยเหมือนกัน ซึ่งในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับความเร็วเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆโดยเฉพาะกับเกมที่คู่แข่งถอยลงไปรับลึกๆ การที่มีคนดึง speed เกมในจังหวะเดียวได้ทำให้เกมเปลี่ยนจากช้าเป็นเร็วได้เนี่ยถือว่าโคตรจะจำเป็นเลย และอีกจุดที่มองว่าเขาเข้ากับลิเวอร์พูลก็คือความสามารถในการเล่นเกมสวนกลับครับเอกิติเก้ไม่ใช่คนที่รอบอลมาถึงเท้าแล้วค่อยคิดนะครับแต่เขาเนี่ยวิ่งก่อนแล้วบอลค่อยตามเขามาครับซึ่งเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดจากการที่เขาเนี่ยชอบยืนกึ่งลายแนวรับแล้วเบรกหนีทันทีเมื่อเพื่อนจ่ายทะลุช่อง เขาจะไม่ได้ยืนแบบไปชิดตัวกับกองหลังอย่างเงี้ยฮะเขาจะหาพื้นที่ในการยืนที่มันเป็นแบบยืนระหว่างลายของคู่แข่งที่ยืนคู่กัน หรือถ้าเขายืนแล้วมันตันมาก เขาก็จะ drop ตัวเองลงมานะฮะมันมันมันมีหลายวิธีมากที่เอกิติเก้จะทำได้ อีกเรื่องสำคัญมากคือจังหวะการเล่นของเขาเนี่ยมันไม่ได้ช้าครับถึงแม้ว่าตัวจะสูงเกือบหนึ่งร้อยเก้าสิบ แต่ speed ต้นเขาดีจริงๆ การวิ่งขึ้นหน้าแล้วก็มีความเร็ว แล้วรวมถึงมีความมั่นใจแล้วไปกับบอลได้ดีเล่นบอลในพื้นที่แคบได้ดีเนี่ยมันโอเคมากๆนะครับกับการที่คุณจะดึงเขามาไว้อยู่ในทีม อย่างน้อยๆคุณได้กองหน้าตัวสูงใหญ่ที่ไม่ได้ดูเทอะทะไปกับบอลได้ยาก หรือว่าจับบอล first touch ไม่ดีนะฮะหรือว่ายิงไม่ดีคือคือเรื่องยิงเนี่ยโอเคมันอาจจะเป็นจุดอ่อนหนึ่งแต่ผมมองว่าการได้กองหน้าที่เก็บบอลได้ดี แล้วสามารถทำพื้นที่ได้ ไม่ใช่แค่พักบอลและเก็บบอลและหยุดอยู่กับที่ แต่สามารถพักบอลเก็บบอลแล้วพาบอลพุ่งไปข้างหน้า เพื่อเปิดพื้นที่ให้มากกว่าเดิม อันนี้สำคัญมาก และเป็นสไตล์ที่เอกิติเก้ทำบ่อยมาก อันนี้จริงๆ ไปลองดูได้ บอลเปิดมาเอกิติเก้พักบอลเขาไม่ได้แปะบอลแล้วก็หาทางหมุนวนกลับ หรือว่าหาทางจ่ายคืนหลังนะครับ สิ่งที่เอกิติเก้ทำเนี่ยคือการพักบอลเสร็จแล้ว หาจังหวะในการ turn หน้าเข้าสู่ประตู แล้วก็ใช้ speed ของตัวเองใช้ทักษะการเลี้ยงบอลเพื่อโจมตีคู่แข่ง ตรงนี้ครับจะสร้างพื้นที่ให้กับนักเตะตัวริมเส้นของลิเวอร์พูลเลย ทั้งซาร่าเอยดีอาร์สเอยหรือแม้กระทั่งฟลอเรียนเวียตรวมถึงฟริมปงด้วยก็เช่นเดียวกันนะครับสรุปได้ง่ายนะครับ movement ในการเคลื่อนที่ของเอกิติเก้นั้นน่าสนใจมากๆ ไม่ได้ยืนรอบอลเพียงอย่างเดียว แถมยังมีความกล้าในการลากเลี้ยงตัดเข้าในแล้วยิงเอง ไม่ต้องรอเพื่อนมาคอยป้อนครับแต่ถามว่าเขาส่งบอลไหมก็แปด assist ก็เยอะนะครับแต่ว่านั่นแหละครับอาจจะมีความบ้ายิงไปหน่อยนะฮะน่าจะเหมาะกับลิเวอร์พูลครับเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยทีมค่อนข้างจะขาดคนที่กล้าจบสกอร์เองในหลาย ๆ จังหวะ จะเห็นก็มีแค่โมเมดซาร่าเท่านั้น นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก้มหน้าก้มตาเงยหน้ามามองหาซาร่าอย่างเดียวเลย ซึ่งมันก็จะไปกดดันซาร่าจนเกินไปลิเวอร์พูลจำเป็นที่ต้องหาใครสักคนมาแบ่งเบาภาระของโมเมดซาร่านะครับสุดท้ายนะครับถ้าหากว่าคุณสังเกตลิเวอร์พูลจริง ๆ เนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยมันจะเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จกับนักเตะที่ไม่ได้เป็น plan A ของทีม หรือไม่ได้เป็น plan ที่แบบตั้งใจจะซื้อแต่แรก แต่ว่าไปได้มาในการเป็น plan B ยกตัวอย่างเช่นซาดิโอมาเน่ครับตอนนั้นเนี่ย target แรกเนี่ยเป็นมาริโอเกเซ่หรือทางอเล็กซ์เตเซล่าของชัคเตอร์โดเนตซะมากกว่า แต่สุดท้ายได้มาเน่มาจากเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็พิสูจน์แล้วว่าตัวเขาเนี่ยของจริงแค่ไหนนะฮะรวมถึงโมเมดซาร่าเองเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้เป็น target A ของลิเวอร์พูลนะครับแต่ลิเวอร์พูลก็ไปเอามา ในเคสของเอกิติเก้เองก็เช่นเดียวกันนะครับเขาไม่ใช่ priority แรกของลิเวอร์พูลครับเพราะลิเวอร์พูลอยากได้อีซัก แต่พอ ไม่ได้แล้วเนี่ยเขาก็ต้องเบนมาหาแผน B แล้วก็กลายเป็นว่าเอกิติเก้นั่นแหละครับคือแผน B ที่ลิเวอร์พูลอยากจะใช้ ถ้าคุณจำกันได้เนี่ยติโมแวร์เนอร์เคยเป็นแผน A ของลิเวอร์พูลก่อนที่ติโมแวร์เนอร์จะไม่เลือกลิเวอร์พูลและย้ายไปอยู่เชลซีแล้วเราก็ได้ดิโอโกโชต้ามา เห็นไหมครับว่าแผน B ของลิเวอร์พูลก็ไม่ได้แย่เสมอไปครับ นี่คือบทสรุปของการพาไปเจาะลึกว่าทำไมทำไมลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทัพของอาร์เนสล็อตถึงอยากได้อูโกเอกิติเก้กองหน้าดาวรุ่งคนนี้จากแฟรงก์เฟิร์ตซึ่งถ้ามองกันตามภาพรวมนะครับเรื่องสไตล์การเล่นการเคลื่อนที่และความสามารถในการทำประตูด้วยเท้าทั้งสองข้าง ผมว่าเอกิติเก้ก็นับว่าเป็นหนึ่งในชื่อที่น่าสนใจไม่น้อย โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับความต้องการของลิเวอร์พูลที่กำลังมองหากองหน้าคนใหม่ แม้ว่าแฟนหงส์บางคนจะย้ำว่าบางคนอาจจะอยากได้อีซักมากกว่า คือผมเองเนี่ยอยากได้มากกว่าจริงๆ บางคนอาจจะรู้สึกเฉยๆกับเอกิติเก้ผมเองก็รู้สึกเฉยๆจริงๆนั่นแหละครับ แต่ด้วย potential ของเขาก็ถือว่าเป็นอีกดีลที่ค่อนข้างน่าจับตามอง ไม่แน่ว่าแผน B อาจจะดีกว่าแผน A ก็ได้นะครับ แฟนๆเดอะค็อปล่ะครับอยากได้ไหมครับเอกิติเก้หรือมีความคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์มาบอกพวกเรากันหน่อยนะครับสำหรับผมครับสิ่งที่ผมรู้สึกไม่ดีกับเอกิติเก้มีอยู่ สอง เรื่อง คือเรื่องของการจบสกอร์ที่อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ และเรื่องที่ สอง เป็นเรื่องหลักเลยครับคือราคาค่าตัวที่สูงเกินความเป็นจริง เกินไปหน่อยครับก่อนหน้านี้นะฮะราคาค่าตัวถูกตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อย ล้านยูโรหรือประมาณ แปดสิบห้า ล้านปอนด์แต่ว่าณวันนี้ครับลิเวอร์พูลกำลังเจรจาในสนนราคาที่อยู่ที่ราวๆ แปดสิบห้า ล้านยูโรถึง เก้าสิบ ล้านยูโรครับก็ยังถือว่าแพงอยู่ดีครับกับนักเตะที่เพิ่งจะโดดเด่นมาแค่ซีซั่นเดียว แต่ก็นั่นแหละครับเชื่อใจทีมงานซื้อขายครับสำหรับผมและเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงเชื่อหรือไม่ว่านี่จะเป็นแผน B ที่ดีที่สุดของหงส์แดงลิเวอร์พูลครับแต่ว่าไม่รู้ว่าอะไรมันดีนะครับมีสิ่งหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าไม่ต้องรอลุ้นว่าแผน A หรือว่าแผน B แต่เนี่ยคือสิ่งที่ดีแน่นอน คือข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag ครับมีสี่รสชาตินะครับมะเขือเทศกุ้งสาหร่าย และข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag หัวหอม sour cream นะครับหาซื้อได้แล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา หรือจะช็อปออนไลน์ผ่านทาง Shopee ก็ได้ ราคาเดิม ยี่สิบ บาทเท่านั้น อร่อยเต็มซองจริงๆนะครับวันนี้เกมเองลาไปก่อนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับเจอกันใหม่วันจันทร์หน้าสวัสดีครับ
Who, who, who ready? We ready? Who ready?